สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูจะพามามูพระปิดตาที่ติดรางวัล ของนะโมเมืองราชนะครับ การประกวดพระแตกต่างนะครับ ก็แต่ละคนก็ขนพระไปขับเคี่ยวกันนะครับ สิ่งที่ได้นอกจากความภูมิใจแล้วนะครับสิ่งที่ตามมา คือค่า มูลค่าของพระเครื่องที่ส่งนะครับอย่างกับตัวอย่างที่เห็นนี่นะครับ เป็นพระปิดตาทั้งสี่ถาดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะโมจะให้ทำรายการ ขายเปิดแบ่งปันในราคา สามพัน บาทนะครับ พอส่งเข้าติดรางวัลเท่านั้นแหละครับ สามพัน ไม่ได้แล้ว ต้อง ห้าพัน เพราะมีกับมีรางวัลเป็นเครื่องการันตีนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาด อันนั้นเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วพิมพ์ปั้นมือออกวัด
ปากทะเล
ปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นพิมพ์เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ออกวัดเครือวันนะครับเก๋แท้ยังไงนะครับก็พิจารณาจากการตัดสินของกรรมการแล้วกันครับกรรมการเดี๋ยวผมจะให้นโมเล่าถึงบรรยากาศของวันนั้นนะครับ นโมใครตอนเคยคิดเคยคิดไปประกวดพระไหม
อ๋อ ความจริงแล้วไปประกวดก็เคยเคยไปนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาพระไปประกวดพอดีไปกับอาจารย์ใหญ่ไปช่วยงานครับ ใช่แต่งวดนี้ก็เลยไปประกวดเป็นครั้งที่สองนะครับเมื่อก่อนเคยประกวดครั้งก็ได้รางวัลแต่ลูกค้าจะซื้อพระที่ที่ได้ถ้วยรางวัลไปเลย อ่าแต่รอบนี้
ซื้อพระพร้อมถ้วย
ใช่ครับรอบนี้นะโมก็เอาไปแค่หน่อยเดียว แต่ก็ติดรางวัลที่หนึ่งมาสี่ถ้วยนะครับแต่ก็ขายไปแล้วขายพร้อมถ้วยไปหนึ่งรายการแล้วก็เลยเหลือแค่สามอันนั้นก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วเช่นกันครับ
อ่ะ อันนั้นเป็นอะไร เขาซื้อพร้อมถ้วยไป
ใช่ครับผม
เอ้ย
อ่าเสร็จไป
เราเราตั้งใจขายไหมถ้าใครซื้อพร้อมถ้วย
ขายครับขายหมดเลยเพราะว่าเรา เราเขาเอาไปแบบว่าการันตีอะว่าอันนี้คือได้รางวัลมา
ครับ
ใช่บางทีเขาไม่จะสะดวกด้วยการส่งเองอะไรเป็นเนี้ย
อ่า
เขาก็เลยอยากได้ไปการันตีครับ
ไปโชว์ไว้ที่บ้าน
ใช่ครับผมประมาณนี้
อ่ะนโมคราวหน้าก็ต้องเอาพระไปเยอะกว่านี้อีกหน่อย
คราวหน้าใช่ครับคราวหน้าก็จะมีเดือนเดือนกรกฎาคม
อ่า
ใช่ครับจะไปอีกรอบ
ก็จะขนไปเยอะกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับเอาไปเยอะหน่อยครับงวดนี้เอาไปหน่อยเดียวไม่ได้ตั้งใจ
อ่า จากที่ไลฟ์สดขายหรือบอกเปิดราคาไว้ที่ สามพัน
ครับ
หลังจากประกวดแล้วขึ้น ห้าพัน แน่นอน
ห้าพันใช่ครับขึ้นห้าพันแน่นอนก็กระแสตอบรับดีมากครับ
แต่ อ่า
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ขายอย่างสบายใจด้วย
ครับ
ลูกค้าก็ได้ไปแบบสบายใจ
เอ้า
อ่า
ก่อนหน้านี้นโมขายพระแบบไม่สบายใจหรือก้ำกึ่ง
ไม่สบายใจครับเราเพราะเราเราไม่รู้ไงครับเราไม่รู้ว่าพระของเราเนี่ยดีแท้ประการใด
ครับ
อ่าเวลาเราขายไปเราก็อ่ะให้ลูกค้าพิจารณาเองเหมือนกัน
เราก็สงสัยพระของตัวเองเหมือนกัน
ใช่เราก็สงสัยพระตัวเองเพราะเราเราไม่มีความรู้อะไรเรื่องแบบนี้ดูตำหนิก็ไม่เป็น
ครับ
จำบางทีก็จำไม่ค่อยได้ว่าพระนี่คือพระอะไร
คนสวดมาก็ใจหายเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใจหายเหมือนกันเราก็เอ่อห้าสิบห้าสิบเราก็ไม่แน่ใจครับ
เออ ครับ
ใช่ตอนนี้เราตอนนี้เราก็แน่ใจละเราก็เปิดแรงได้อย่างสบายใจห้าพันเบาๆ
ครับ
ใช่ครับ
อ่ ครับที่พระที่ติดรางวัลมีอะไรบ้างครั้งที่ผ่านมา
อ่านี่ครับติดรางวัลก็คือพระปิดตาหลวงปู่แก้วเนื้อตะกั่วนี่เลย
ติดรางวัลเลย
แต่ติดรางวัลครับรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่านโมก็ไปนั่งดูอ่าส่งให้กรรมการกรรมการก็ส่งเลยบอกว่าสวย
อืม
เขาบอกกรรมการบอกติดรางวัลแน่นอนโอ้โหเราเราแล้วเขาบอกว่าทันด้วยทันยุคด้วยเราก็สบายใจเลยครับ
อืม
อ่าเราก็รอรออย่างเดียวเลยครับ
แล้วองค์อื่นๆนะ
ตอนนี้ อ่าองค์อื่นก็มีครับแต่ว่าเอาปิดตาหลวงปู่แก้วเนื้อตะกั่วเนี่ยวันนั้นนโมเอาแต่หลังเรียบไป
อ่า
ไม่ได้เอาหลังแบบไปครับแต่ความจริงเรามีหลังแบบลึกลงไปด้วย
ครับ
ใช่ครับวันนี้เรานโมเอามาอีกรอบนโมก็เลยเอาหลังแบบด้วยหลังเรียบด้วย
ครับ
ซึ่งงวดหน้าเอาไปแน่นอนครับเอาไปเอาไปการันตี
อ่า
อ่าส่วนอีกพิมพ์หนึ่งที่ไม่ได้ไปครับแต่ว่ามีอยู่ก็คือเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีน
อ่า
วัดท่าลาดอ่าจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นพระ
เฮ้ยนโมมีมีคนตอนนโมโพสต์ไปเนี่ยมีมีคนว่าพระเกมไหม
ไม่มีครับไม่มี
ทำไมอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นทักทายแล้วกดไลค์เยี่ยมให้
อ่า
อ่าคนกดไลค์นโมนี่ร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ
ทุกโพสต์ครับทุกพระทุกโพสต์เลย แล้วก็จะสวัสดีจะทักทายกัน
ครับ
ใช่ตัวส่วนมากบางคนที่ซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ทักมานะครับเขาไปเสร็จมาหาเราในส่วนตัว
อ่า
เหมือนกับบางทีเขาอาจจะไม่เปิดเผยตัวหรือว่าอะไร
ครับ
เราก็คุยครับเราก็คุยถ้ามีอยู่เราก็บอกมีถ้ามีหลายองค์เราก็จะส่งภาพให้เขาเลือกว่าชอบองค์ไหน
อ่า ครับ
อ่าใช่ครับเราก็จะส่งภาพองค์นั้นเลยคุณจะได้พระองค์นี้ตามรูปภาพเลย
พี่นโมเหตุที่คนรู้จักนโมเนี่ยเกิดจากแปะลงสีไหม
เกิด อ่า อ่าหลายๆทางครับบางทีนโมก็ก็งงอะลูกค้าบอกนโมว่าเขาดูมาหลายคลิปแล้วครับดูคลิปพี่ไตรเทพแต่เขาไม่เคยทักไปซื้อใคร
อ่า อ่า
แต่ว่าเขาเวลาเขาเห็นนโมเนี่ยลงคลิปแล้วพูดอย่างเงี้ยเขาบอกเขาสนใจนะเขาบอกสนใจเขาว่าเรามีบุญต่อกันแล้วเขาก็เช่าพระนโมช่วย
อ่า ครับ
ช่วยอุดหนุนครับผม
คนเช่าเนี่ยเจอหน้าจริงๆไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ
แต่บางคนก็ลุยมาถึงที่เหมือนกันเพราะว่าพระเราไปโดนใจเขา
ครับ
ก็ตามมาเช่าถึงที่นโมก็นัดวันแล้วก็มาเจอกันที่นี่
ครับ
ใช่ครับ
อย่างเปิดที่สวนน้ำนี่เราก็อาศัยขายผ่านสื่อออนไลน์
ใช่ใช่ครับผ่านสื่อออนไลน์ใช่
อ่า
คนจะดูก็ดูของพี่ไตรเทพนี่แหละครับ
ครับ
ก็ลูกค้าส่วนมากถ้าจะมาเที่ยวเล่นน้ำก็คือ มาเล่นน้ำอย่างเดียว จะไม่ค่อยมีผู้ใหญ่มาส่วนมากก็จะแม่มาดูลูกแค่นี้
ครับ
ใช่ครับคนไม่ค่อยเล่นพระ
อ๋อเอ้ยแล้วคนคนเดินเดินมาซื้อนี่น้อย
น้อยครับน้อยไม่ค่อยมี ส่วนมากจะดูผ่านสื่อกันแล้วมาดูด้วยตัวเอง
ครับ
อย่างเงี้ยจะมา นอกนั้นก็จะซื้อผ่านผ่าน ผ่านทางการส่งทางไปรษณีย์อะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ครับออนไลน์ ใช่
นี่นะครับนโมบรรยากาศงานประกวดพระอย่างเงี้ยวันนั้นตั้งแต่นโมเคยไปมาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ่า อ่ามันมันดีครับบางทีบางคนนะนโมไปเจอปุ๊บเห็นหน้าปุ๊บทักนโมเลยอ้าวนโมก็ เราเราก็รับไหว้แต่ว่าเราจำเขาไม่ได้ครับว่า
ครับ
เพราะบางคนหน้าโปรไฟล์เขาไม่ใช่หน้าหน้าคนไง
เขาใช้หน้าเด็ก
อ่าเขารู้หน้าเราแต่เราไม่รู้หน้าเขาครับเขาก็ทักว่าเออมีเอาอะไรมาประกวดเขาเอาอะไรประกวดได้ทักทายพูดคุยกันหลายท่านเลย
ครับ
ก็เป็นอ่ามิตรภาพมิตรภาพที่ดีมากได้เจอได้ทักทายแล้วเราก็ได้ไปชมภาพที่เราไม่เคยเห็นครับว่าเออ คนก็ส่งอะไรกันหลายอย่างแล้วก็มีการเช็คตรวจพระ หลายรูปแบบครับมีขยายกล้องมีเช็คด้วยอะไรนะ
จับพลัง
พลัง กับพลังอะไรเงี้ยครับ
ของนโมคิดว่าจะไปลองจับดูไหม
มีครับมีลูกค้ามาจับมาจับพลังนโมเอ่อพระนโมเหมือนกันแต่ก็ก็เขาบอกว่าดีครับดีเขาก็ถาม ถามก็ตอบมาก็โอเคใช้ได้ ครับผม
นี่นะครับนะโมเมื่อ
อ่ามีมากมีน้อยเขาก็บอกมา
อ่า
ครับ
นี่ถ้าถ้วยสามใบนี้จะถ้ามีคนขอซื้อก็ขาย
อ๋อมีครับมีจองไว้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ชำระเงินเขาบอกว่าเดี๋ยวเงินออกก่อน
อ่ะ ครับ
ใช่ครับผม
จองไว้แล้วหนึ่งใบ
จองไว้แล้วสองสองรายการครับเป็นพระปิดตาเนื้อขาวหลวงปู่แก้ว
ครับ
อ่ากับ กับอ่าอะไรนะ อ่ากับอ่าหลังแบบเนื้อเนื้อตะกั่วครับ
ครับ
ใช่ครับ
จองไว้แล้ว
ใช่ครับจองไว้แล้วไม่ใช่หลังแบบหลังเรียบเนื้อตะกั่วจองไว้แล้วใช่
ครับ นโม คืนพระมีไหม
คืนพระไม่มีครับไม่มีคืนพระ เพราะว่าอ่าคืนคืนความจริงแล้วมันคืนนี่มันลำบากนะครับความจริงนะโมก็ไม่ไม่เคยเจอลูกค้าคืนนะครับ
ครับ
ใช่
ไม่ไม่ไม่เจอลูกค้าคืน
ไม่เจอลูกค้าคืนไม่มีครับ
นี่เจอลูกค้านิสัยดีนะครับ
นะครับลูกค้านิสัยดีมากครับคุยกันส่วนมาก
อ่า มีเจ้าที่ซื้อหนักๆไหม
ซื้อหนักๆมีครับมี
หลักแสนมี
หลักแสนหลักแสนถ้าซื้อผ่าน Facebook จะไม่มีครับหลักแสน
อ่า
อ่ามีมีหลักแสนมีพระอาจารย์อยู่องค์หนึ่งครับ พระอาจารย์อยู่ทางใต้อะซื้อนโมหลักแสนคืนเดียวเลยนะครับ
ครับ อ่า
คืนเดียวนโมขายเป็นแสนเลย ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีครับแต่ถ้ามาซื้อมาซื้อหน้าร้านเนี่ยเป็นแสนมี
พระก็ พระแรกองค์จะหมดตอนไหน
โอ้โหจะหมดไม่น่าจะหมดเลยก็มันต้องหมดครับมันต้องมีวันหมดแน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่หมดครับ
ครับ
แต่ไม่มีบ้านพี่สาวอีกครับตอนนี้บ้านพี่ชายก็จะเอาบ้านพี่ชายมาเรื่อยๆพี่ชายทำสวนไม่ได้เป็นพระอะไร
นี่นะครับ ครับ
ไม่ทำสวนครับ
นี่นะครับคนถึงเวลาไปจีบพระหรือไปหาพระนะครับเขาจะสืบหาบ้านตระกูลไหนรวยหน่อยหนึ่ง
อืม
มีฐานะหน่อยเลยนะครับ
ครับ
อย่างนโม เห็นเห็นพอตอนพ่อแรกโอ่งยังนโมเกิดยัง หรือเลิกพ่อเลิกแล้ว
นโมเล็กยังเล็กอยู่ครับ
ยังทำอยู่
ใช่ครับแต่ตอนนี้อ่าแต่นโมก็เห็นพ่อแต่ว่าพ่อเลิกไปแล้วเลิก
ครับผม นี่นะครับพระขายพระแบบซื่อๆนะครับ อันนี้แพ็คแรกโอ่งนะครับข้างในนู้นพระแลกเหล้า ก็นี่นะครับก็เป็นเพื่อนกันฝูงกันทั้งนั้นนะครับใครชอบพระแบบไหนก็ไปซื้อแบบนั้นนะครับ
ใช่ครับ
นโมส่วนใหญ่คนซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายต่อ
ส่วนมากจะซื้อไปใช้
ครับ
ไม่ค่อยเอาไปขาย
นี่นะครับพระแท้ราคาเบา
ครับผม
พุทธคุณแรงนะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี นะติดตามติดตาม Facebook ของนโมเองนะครับ
นะโมเมืองราชใช่ครับ
ส่วนที่จะขยายด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ เดี๋ยวนโมก็จะไปขยายให้ใน Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเผยแพร่ให้นะครับ ก็สนับสนุนการค่าใช้จ่ายกันพอประมาณนะครับ พอกันไปได้นะครับ
ครับ
คือมีสองทางเลือกนะครับ ที่จะออกช่องผมนะครับ ขับรถไปหาผมเอง กับขับรถมาหา ผมขอถ้าขับรถมาหาเองเนี่ยก็สนับสนุนเล็กๆน้อยๆพอดอนเมือง ถ้าให้ผมขับรถไปหานะครับ ตามกฎกติกาต้องคุยกันหลังไมค์นะครับ คือทางช่องบอกตรงนะโมนะโมทางช่องก็รับได้รับการสนับสนุนจาก เจ้าของพระศูนย์พระต่างๆนะครับ ที่จะให้ช่วยนำเสนอ แล้วก็ช่วยเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะให้แต่ละคนติดต่อกับศูนย์พระเองโดยตรงนะครับ จะไม่รับเป็นธุระให้นะครับ ใครอยากขายใคร ขายรับประกันซื้อเอ้ยน้ำมนต์รับประกันคืนไหมไม่รับประกัน
น้องโมน้องโมไม่รับประกันครับ
ไม่รับประกันคืนนะครับ ก่อนที่จะซื้อพระจากใครนะครับ ดูดีๆ
ดูดีๆครับผม
ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจพระของพระปิตาของนโมเมืองราชนะครับ ก็สามารถทักทักเข้ามาใน ไลน์ ใน Facebook ตามเบอร์โทรศัพท์นี่นะครับ แล้วขอให้นโมเนี่ยครับ ขยายเนื้อพระให้ดูนะครับ คุยกันให้รู้เรื่องนะครับ ก่อนที่จะจ่ายตังใครนะครับ แล้วหรือคุณจะเอาพระชุดนี้นะครับ ส่งให้ส่งให้เซียนดูนะครับ แต่ถ้าเป็นเซียนสายพุทธพาณิชย์นะครับ เขาจะตีไม่ไม่ไม่แท้ตลอดนะครับ เพราะว่าเขาอยากขายพระของเขานะครับ ในสายพานในสายนี้ก็เหมือนกันนะครับ พระคนอื่นจะเกนะครับ ส่วนพระตัวเองจะแท้ ขอบคุณนโมเมืองราชนะครับ สวัสดีครับ